กูรู้นะว่ากับบุคคลนิรนามที่อยู่ในคลิปมึงคิดจริงมึงไม่ได้เป็นคอนเทนต์ในการจิ้นกัน
อืม แต่
ยังไม่มึงยังไม่เลิกอีกเหรอมึงยังไม่เลิกกับเมียมึงแล้วมึงค่อยโทรหากูเหรอกูบอกไม่แต่ตอนที่แล้วแล้วอ่ะ มึงยังไม่เลิกกับเมียอีกเหรอ เสียเวลาคุยนะ
ไม่
แค่นี้แหละลูกค้าเยอะ
โอ้ยไม่ใช่กะหรี่ สวัสดีครับผมจื้อนะฮะ และก็อยู่กับวันนี้อีกแล้ว เป็นคอนเทนต์ เป็นคอนเทนต์ที่กูไม่อยากจะทำที่สุดเลย แต่ว่าคนดูชอบไงคนดูคนดูแบบคอมเมนต์มามากมายว่าให้ทำอีกทำอีกก็เลยต้องทำอีกจริงๆนะครับทุกผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกก่อนนะว่าที่โทรไปหาแฟนเก่ารอบที่แล้วอ่ะคือแฟนเก่าผมอ่ะมันมีหลายคนมากๆเว้ยมันไม่ได้แบบว่าว่ากูหล่อนะบางทีคนเราเกิดมาอายุมากแล้วมันก็ต้องมีแฟนเออผ่านมาหลายคนอ่ะเออทุกคนกลับไปคิดว่าเออแฟนเก่าที่คุยวันนั้นเป็นคนที่อยู่ในคลิปที่มันไวรัลคนละคนกัน อ่าคนละคนกันนะครับอันนี้คืออีกคนหนึ่งที่จะไม่บอกชื่อไม่บอกอะไรเปิดวาร์ปไม่ได้ก็แล้วกันเพราะว่าเขาไม่ประสงค์อยากจะเปิดแล้วกันนะครับผมที่บอกไปในข้างต้นว่ามันมันมีเรื่องอ่ะมันได้เรื่องที่จะต้องโทรอ่ะเพราะว่าแฟนเก่าผมอ่ะเป็นโควิด เออแล้วทีเนี้ยเพื่อนผมเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรตอนที่สมัยจะคบกันอ่ะเออไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันเป็นนกต่อให้เป็นแม่เออพ่อสื่อแม่สื่อมันเป็นมันเป็นเพื่อนของแฟนเก่าผมพอดีนะครับผมก็มันเพื่อนสนิทกันแหละทุกวันนี้ก็ยังเพื่อนกันอยู่มีแค่ผมนี่แหละที่เลิกไป ที่เลิกกันไปโอเคมันมาบอกว่าเป็นโควิดนะครับผมเราก็จะโทรไปถามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะโทรไปหาแฟนเก่าได้เรื่องก็เสียอาการเช่นเคยฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรมันมันทำตัวไม่ถูกอ่ะไอ้เหี้ยแฟนเก่าแล้วเว้ย
มันก็ไม่ไม่ใช่ทุกคนหรอกมั้งที่จะสามารถกลับไปคุยกับแฟนเก่าได้
เออมันยากนะแต่ว่าแฟนเก่ากูคนนี้มันไอ้นี่ไงปากมันซิ่งไอ้เหี้ย
ใช่
เป็นคนปากซิ่งไง
มีแฟนแต่ละคนปากซิ่ง
เออมันมีแฟนแบบหลายประเภทไงโอเคเดี๋ยวเอาเครื่องจักรแหลมมาอัดเสียงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวโทรไปเลยไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่าโทรไปก่อน โทรหาแฟนเก่า อี พี สองนะครับทุกคน
อดอัดเสียงรอไว้เลยเผื่อฟุก
โอเค ได้ยินไหมเนาะ โทรแล้วเด้อ
เฮ้ยอย่าไปเปิดชื่อให้เขาดูดิ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ไง
หรือว่าจะเฟล
มันต้องรับสิวะมันไม่มีได้ไม่ได้โกรธกูนี่
เขาไม่รับเบอร์แปลกหรือเปล่า
คนโทรหาเยอะแล้วหรือเปล่าหรือว่า
โอ้โห หัวมงหัวไหม้อย่างงี้
อ้าวเฟล
เหี้ย
ตั้งกล้องเหรอ
โอเคเดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อน โอเคเดี๋ยวคัดก่อนกูว่าโทรไปเดี๋ยวโทรไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าเดี๋ยวรับค่อย นะ เอาไง ตั้งไฟตั้งกล้องพอแล้วไอ้เหี้ย
เธอ
อ่ะเดี๋ยวผมโทรไปเรื่อยก่อนเนาะจนกว่าจะรับ
หรือว่า
มันรับแหละมันคงต้องรับแหละไอ้เหี้ยหรือว่าเขาก็อยู่
เข้าห้องน้ำ
อยู่โรงพยาบาลอยู่อะไรอย่างงี้ปะ
เออเขาพักผ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้
เออก็เราเป็นห่วงอ่ะก็เป็นคนเป็นห่วงปะวะ
เขาได้อยู่โรงพยาบาลสนามไหมที่เพื่อนเขาบอกอยู่บ้าน
น่าจะอยู่โรงพยาบาลแบบ
โรงพยาบาลเลย
น่าน่าจะได้โรงพยาบาล
ลองโทรดูสักสองสายเมื่อกี้อาจจะแบบออกมาจากห้องน้ำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวผมลองกดกดโทรไปเรื่อยก่อนแล้วค่อยรับแล้วค่อย
ค่อยมาตื่นเต้น
เออค่อย record
Two thousand years later.
อ่ะ สายที่สี่
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
ฮัลโหล
จ้าว่าไง
เป็นไงบ้าง
เป็นไงอะไรวะ
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยบอกว่าติดโควิด
เฮียอีดอกจนออกโรงพยาบาลแล้วอีเหี้ยอัปเดตเลยสัส
จริงเหรอ ออกโรงพยาบาล ออกโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยกูจนออกโรงพยาบาลมาเป็นเดือนแล้ว ไปอยู่ไหนมาก่อนเถอะ
เอาก็เพิ่งได้ข่าวเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะแบบเป็นห่วงมาเลยโทรมาเลย
มึงได้มึงจะมาได้ข่าวที่อะไรกูคุยกับไปตั้งแต่ตอนกูอยู่โรงพยาบาลเหี้ยกูจนออกมาจนกูหายดีจนกูไปแลกแล้วจนปิดอีกรอบแล้วในร้านเหล้าอ่ะ
มึงจะไปแลกเรียบร้อยแล้วเหรอ
เออจนกูไปแลกจนกูแบบ อิ่มหนำสำราญ เหี้ย
เอาแล้วก็ไม่ได้เป็นหนักเหรอหรือยังไง
ไม่ตอนนั้นไม่ได้เป็นหนักตอนนั้นเอ่อเชื้อยังไม่ลงปอดก็ไปตรวจไปเอ็กซเรย์ไปเจาะเลือดอะไรอย่างนี้ปกติแล้วเขาให้นอนโรงพยาบาลแล้วก็ปล่อยออกมา
อ้าวเหรอ
เออ
อ่ะก็คือง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เอออย่างนั้นแหละง่ายๆเลย
เหรอแล้วอันนี้หรือเปล่าไอ้คิดถึงกูวะคิดถึงกูวะ
เฮ้ย รำคาญเว้ยมึงจะโทรมาอะไรอีกเนี่ยมึงจะโทรมาทำคลิปเหรอหรือโทรมายืมเงินหรือโทรมาทำอะไรอีก
ไม่ใช่โทรมาถามเรื่องโควิดไง
อ๋อ มึงไปคุยกับแต่ตอนไหนเนี่ยเจอมันเหรอ
ไม่ก็คุยกับเพื่อนนี่แหละก็คุยในกลุ่มกูก็มีกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรไหมล่ะบางที
<laughs> เออมันไปเข้าเรื่องนี้ได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็มันบอกว่ามึงเป็นโควิดกูก็เลยโทรมาหา
อ๋อไม่ดีขึ้นแล้วหายแล้วออกมาตั้งนานแล้ว
เหรอแล้วไอ้นี่เปล่าคิดถึงกูหรือเปล่า
เออ อืมก็คิดถึงแหละมึงมึงชอบโทรมาได้จังหวะพอดีอ่ะจังหวะแบบเอ้ยเหมือนรู้ว่ากูกำลังแบบคิดถึงอยู่เพิ่งดูคลิปเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ โอ้ยปากดีไอ้เหี้ยปากดี ไม่คือที่ทำคลิปไปรอบที่แล้วว่าคนดูชอบเยอะได้ดูได้ดูยัง
ดูแล้วดูแล้วมึง
เห็นเห็นป่าวว่ายอดวิวมันเยอะ
ให้กูพูดหน่อยเถอะมันอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำของกูมาก
ทำไม
มันจะชอบมีคอมเมนต์ที่ว่า เปิดวาร์ปหน่อยค่ะ กูแบบ กูแบบมึงแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนเราอ่ะเขารู้นะเว้ยว่าเป็นเสียงกูอย่างเงี้ยเพราะเขาจะแบบทักมาหากูเลยว่า มึงใช่ไหมมึงโค้งปกขงจื๊อแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกอุ้ยดอกเรื่องแต่ชาติปางแปะแต่ปีหนึ่งปีไหนนะเหี้ยมึงไม่รู้ว่ากูเคยคบกันมึงไม่ใช่เพื่อนแท้กู และไอ้พวกหาย
เดี๋ยวก่อนมึงไปมึงไปอัดอั้นตันใจที่จะพูดมาจากไหนนะฮะ
กูไม่มีโอกาสได้ติดต่อมึงไงแบบกลัวกลัวแบบว่าไดเรกไปหรือกลัวเม้นไปแล้วแบบคนนี้ค่ะคนนี้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นที่เฮียรูปนั้นแบบรูปที่มึงเอาลงนี้แบบคือรูปกูแล้วแบบเฮียโพสไปแม่งมันต้องเห็นวาร์ปกูแน่ๆบอกเปิดวาร์ปเลยค่ะเปิดวาร์ปเลยค่ะกูพยายามอยู่พยายามดูว่ามีใครเปิดวาร์ปกูหรือเปล่าเปิดผิดเปิดผิดปล่อยไปงั้น
โอ้ย นี่แหละ ปากมึงซิ่งไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยอยากพูด
มาก็นานๆทีคุยกันเรื่องเมามันก็เยอะหน่อยแหละ
นะ
อืม
แล้วเออ
แล้วมึงเป็นไงบ้างช่วงเนี้ย
ก็ปกติดีก็ปลอดภัยอยู่อืม
กูรู้นะว่ากับบุคคลนิรนามที่อยู่ในคลิปมึงคิดจริงมึงไม่ได้เป็นคอนเทนต์ในการจิ้นกันเพราะคนอย่างมึงน่ะ
แต่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เพื่อนกูจริงๆในแขลงอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ได้แบบมีสปาราฮึมกันทีหลังไม่มี
อึ้มทีหลังเฮียอะไรตอนนั้นที่คนนั้นมึงก็บอกเพื่อนมึงยังจะมาอึ้มทีหลังเลย
<laughs> ไม่ใช
เฮียมึงจะมาหลอกคนอย่างกูเหรอ
่ <laughs>
มึงไปหลอกเด็กอนุบาลหนึ่งมันยังรู้เลย
ไม่ได้ทำกูก็เป็นคนดีใช่ไหมล่ะ
ไม่จริง
<laughs> ไม่เขา
ทำไมตอนอยู่กับกูไม่เป็นคนดีบ้างไอ้สัส
โอ้ ไม่เดี๋ยวพูดถึงไอ้เรื่องนั้นก่อนที่แบบเราคุยกันเมื่อปลายปีที่แล้วใช่ไหมล่ะที่ลงออกคลิปอ่ะอุ้ยทำไมมึงยังไออยู่อ่ะมึงเป็นโควิดอยู่ปะเนี่ย
อ่าอ่า กูหิวน้ำ
<laughs>
ไอ้สัส
ไม่
เฮียแพนิคกูเหรอ
ไม่ใช่ไงเผื่อมันติดทางโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ติดหรอกไอ้สัตว์มันจะติดกันตอนซี่นี่แหละไอ้เหี้ยแต่กูพิสูจน์แล้วว่าซี่ก็ไม่ติดโควิด
โอ้โห
กูพิสูจน์แล้วมึงเชื่อกู
มึงไปพิสูจน์กับใครไม่ต้องมาเล่าให้กูฟังสิ กูเป็นผัวเก่ากูไม่ใช่เพื่อนมึงที่แบบจะไปอะไรมีอะไรกับใครแล้วมาเล่าให้ฟังไอ้เหี้ย
เอามันเราเราสามารถแบบปรับทุกข์กันได้สามารถคุยกันเหมือนเพื่อนได้ไง
ก็ใช่แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเนี้ยเรื่องแบบไปอะไรกับคนอื่นมาไม่ต้องกูคิดภาพออกเข้าใจไหม
อ๋ออ๋อเออว่ะกูก็ลืมไปว่ะ
กูคิดภาพออกเลยอ่ะที่ไม่ใช่หำกูอ่ะ
อุ้ยเหมือนตอนนั้นที่กูบอกว่ามึงมีอะไรกับอีน้องคนนั้นใช่ไหมแล้วกูคิดภาพออกเลยว่ามึงจะขึ้นมันท่าไหน อีเหี้ยอีเวน
ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพูดแล้วกูของขึ้นอีกแล้ว อืม
ไม่เรื่องมันนานมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเราให้อภัยกันได้ใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่กูกับฟันพูดอยู่ เดี๋ยวให้กูเจอมึงนะ
คือเรื่องอ่าที่เราคุยกันเรื่องที่เราโทรหากันล่าสุดอ่ะเมื่อปีปลายปีที่แล้วใช่ไหมเออวันนี้กูก็จะมาย้ำคำถามเดิมว่าแบบเราสามารถกลับไปวันละหึ่มกันได้เปล่า
อืม อ่า ได้สิ
โอ้โห
ที่คุยมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าควรที่จะนัดเจอกูได้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่เมียกูจะด่ากูก็มีแฟนอยู่
อ๋อ ยังไม่มึงยังไม่เลิกอีกเหรอมึงยังไม่เลิกกับเมียมึงแล้วมึงค่อยโทรหากูเหรอกูบอกไม่แต่ตอนที่แล้วแล้วอ่ะ มึงยังไม่เลิกกับเมียอีกเหรอ เสียเวลาคุยนะ
ไม่ใช่
แค่นี้แหละลูกค้าเยอะ
โอ้ยไม่ใช่กะหรี่
<laughs> รู้สึกว่าสายสอนอ่ะ
โอ้โหปากซิ่งไอ้เหี้ย มึงรู้ป่าวว่ามึงเป็นแฟนเป็นแฟนเก่าที่ปากซิ่งที่สุดเลย
บ้า
จริง
ไม่ได้ซิ่งแค่ปากนะมึงเอวกูก็ซิ่งเหมือนกัน เลย
แม่งกูแพ้มึงว่ะเหี้ย กูแพ้มึงว่ะเหี้ย
มึงกูกินกูคุยกับมึงใช่ไหมกูต้องกินน้ำตลอดเลยแบบคอแห้งอ่ะ
ก็มึงด่ากูไม่หยุดอ่ะ
คอแห้งจังเลยอ่ะ อยากได้น้ำไหลผ่านคออยากได้น้ำไหลผ่านคอ
น้ำเปล่าโอ้
ใช่น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เออมึงมึงได้ดูแล้วใช่ไหมไอ้คลิปเก่าอ่ะที่มันตอนนี้มันดังทั้งใน TikTok ด้วย
ดูดูวันก่อนมันเพิ่งโผล่ขึ้นมาเอง
เออนั่นแหละเขานอกจากที่เขาอยากรู้ว่ามึงเป็นใครแล้วอ่ะเขาบอกว่าทำไมเราถึงแบบว่าพูดกันแบบสนิทกันจังอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากรู้ว่าทำไมทำไมถึงเลิกกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เลิกกันได้ว่ามึงเฮียไงไอ้สัตว์ทำไมถึงเลิกกันได้ถ้าดีก็มึงไม่เลิกกันมั้งไอ้สัตว์ถามแปลกๆอีกแล้วคนดูตาย
ไม่ใช่ เขาอยากรู้ว่าเออทำไม เออก็ตอบถูกแล้วนี่หว่า
เอออะไรอะไรทำไมไหนถ้ามึงดีมันก็ยังคบกันอยู่สิ
เอามึงไม่คิดว่ามึงไม่ดีบ้างเหรอ
กูดีกูมั่นใจว่ากูดีเพราะว่าเพื่อนบอกว่ามึงดีดีมากดีกว่าอีมันอีก
โอ้โห
กูก็เลยว่ากูดี
มึงไม่เอาสิไม่เอาแบบนี้สิเดี๋ยวเมียกูก็ด่าหรอกไอ้เหี้ย
มึงมึงเลิกกับกูแล้วมึงคบกับเมียมึงปัจจุบันเลยเหรอก็ไม่มึงจำที่มึงคบหลังจากกูได้ไหมล่ะไอ้สัตว์
ไม่ใช่ มันเป็นแค่ความต้องการกันชั่วคราวไง
อ๋อ
เฮ้ยมึงพูดเรื่องอะไรเฮ้ย เออไม่ใช่อะไรหรอกครับก็นั่นแหละก็โทรมาถามเรื่องโควิดนั่นแหละเพื่อนก็คุยกับเพื่อนเออคุยกับไอ้เหี้ยสองแล้วมันก็บอกว่ามึงติดไง
บอกว่าอืม จริงๆกูไม่ได้ติดโควิดติด
ไม่พูดอย่างนี้สิ กูรู้อยู่ว่ามึงติดแค่ไหนกูรู้ กูรู้อยู่แก่ใจกูแต่ว่ามึงเป็นแฟนเก่ามึงไม่ควรโอ๊ย
มึง กูแบบลุ้นมากเลยว่าตอนตรวจเอ็กซเรย์ปอดอะแม่งปอดกูจะฝ้าปอดกูจะดำนั่นนู่นนี่ไหมไม่จ้ะสรุปกูก็สูบต่อไปทาเคชิสูบต่อไปทาเคชิ
อืม
สูบต่อไปทาเคชิ
กูน่ะต่อไปปอดกูน่ะ
ก็มึงดูดบุหรี่อ่ะ
เออบอกหมอเป็นใครอะเป็นผัวก็ไม่ใช่ผัวไม่เคยบอกให้เลิกบุหรี่เลย
ไม่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าเออเวลาคนที่คนเราที่มันดูดบุหรี่ใช่ไหมเวลาไปจูบกับใครอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ขมปากรู้เปล่า
อ๋อกูอมลูกอมตลอดเวลาเลยนะมึง
กูกูจำได้ว่ากูขม
อืมกูว่ามึงไม่ได้ขมกับบุหรี่แล้วแหละกูอาจจะไปทำอะไรมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่ามันก็เลยไปขมๆหน่อย
พอแล้วพอแล้วไม่เอาละ
เอามึงเอ่ยชื่อกูเหรอ
เขาเซ็นเซอร์ให้อยู่เขาจะเซ็นเซอร์ตอนปากกูพูดแบบปี๊ดปี๊ดอะไรอย่างงี้
อ๋อ เลิศเลิศเลิศ กูชอบ สรุปแล้วมึงโทรหากูแค่เรื่องโควิดเหรอ
ใช่ก็สารทุกข์สุขดิบไง หรือจะให้โทรนัดนัดปะล่ะนัดได้ปะล่ะ
อ๋อ พร้อมพร้อมมึงอยู่แถวไหนล่ะตอนนี้แป๊บนึงนะกูหากุญแจรถก่อน
กูว่ากูก็อยู่แถวมึงอะเอาอยู่คลองไหนอะ
คลองไหนก็มา
<laughs> กูอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
กูก็รู้นะว่ามึงก็ไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ได้อยู่ไกลไปจากกูเท่าไหร่
อ้าว แล้วถ้าไม่มีใครรู้ล่ะ
อ่ะก็ไม่น่า
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว ไม่เอาแล้ว
เฮียมึงอ่ะชอบให้ความหวังกู
มึงอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวผัวมึงก็มาต่อยหน้ากูอีก
ไม่มีไม่มีพูดเรื่องนี้แล้วกูจะร้องไห้อีกแล้ว
มึงขาดได้ด้วยเหรอ
มึง ไม่ได้ก็ไม่มีผัวแต่ก็ไม่ขาดอ่ะเข้าใจปะ
<laughs> ไม่ต้องพูดกูไม่ต้องรู้เรื่องเนี้ยกูไม่ต้องรู้ ไอสัตว์กูนึกมึงรู้ป่าวว่ากูจำจำได้กูจำหน้าตาของน้องสาวมึงได้
เฮีย โอ้ยคุณพระ
<laughs> กูจำหน้าตาได้
คุณพระคุณเจ้า ถ้ามึงจะพูดขนาดนั้นนะ
<laughs>
แม้สักเส้นกูก็จำได้ว่าลักษณะมันเป็นยังไงกูสามารถบอกได้ว่าเส้นนี้เบี่ยงซ้ายมีลักษณะ เนี่ยมึงเอาดิมึงเอาดิก็มาดิฮูกฮูก ก็มาดิฮูกฮูก
เอากูสามารถเอาให้เอามาเรียงแบบสิบอันอะ
อ่า
กูรู้ว่าอันไหน
อะไร
กูรู้ว่าอันไหนของมึง
เชี่ยไอ้เหี้ยของกูไม่มีหรอกเพราะว่าตอนเนี้ยน้องสาวกูโลนแหละ
เฮ้ยมึงบวชเหรอ
อุ้ยกูก็ต้องมีวิธีกำจัดหน่อยเนาะกูก็อยากกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง
เฮ้ยแล้วเอาแล้วทำไม แล้วทำไมทำไมสมัยตอนคบกับกูมึงไม่บวชวะ
เอา
กูก็อยากแบบว่าเออ feel อนุบาลอะไรอย่างงี้บ้าง
มึงถ้ามึงจะให้กูบวชอ่ะมึงช่วยทำกันบ้านก่อนเนาะ มึงช่วยทำกันบ้านก่อนกูสะกิดมึงทีไรเหี้ยเป็นแบบไม่เอากูจะนอนแล้วกูกลับ
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วเรื่องนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อื
ไม่ไม่พอแล้วพอแล้ว
ม
มันออกอากาศไม่ได้ต่อให้พูดเยอะแค่ไหนมันก็ลงไม่ได้มึงนึกภาพไหม
อ๋อ
เออโอเค วันนี้ก็จะโทรมามึงก็ปลอดภัยก็ดีแล้วก็โทรมาถามเรื่องโควิดนี่แหละ
อืมขอบคุณค่ะ
เออ คนดูเขาก็จะได้รู้ว่าเออเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็อยากให้โทรอีกไง
อืมเดี๋ยวเขาก็ไปสืบในไอจี
เออ เออ
กูเปิดไอจีเป็นสาธารแล้วนะ <laughs> ตอนนั้นก็ยังไม่เปิดเออ
จริงเหรอ เออมึงก็อย่าอย่าพึ่งเนี่ยคลิปนี้ลงไปมึงก็อย่าพึ่งก็ปิดไว้ก่อน
อ๋ออ๋อต้องไปล็อกกลับไปล็อกไอจีใหม่ก่อน
<laughs> โอเคแค่นี้แหละคิดถึงนะคิดถึงแบบว่าคนที่แบบเคยรักอะ
กูก็คิดถึงแต่คิดถึงในแบบที่คนเคยด่า
โอ้ย ไม่เอามันออกอากาศไม่ได้กูก็บอกแล้วบอกอีกว่ามันไม่ได้
กูเห็นตั้งหลายรายการเขาก็ตัดจากเป็นเย็บกันอะ
<laughs>
มึงก็เย็บเอาดิ
เออแค่นี้แหละเดี๋ยวว่างๆโทรหาอีกได้ไหม
ได้โทรมาได้ตลอดนั่นเลยค่ะ
อ่า ได้เสมอปะ
ได้เสมอถ้าเธอต้องการ ฉันจะเป็นแม่เสือสาวของเธอ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว กูขอมีเพื่อนเกินสามคนแล้วกันถ้าจะเจอมึงอะ
อุ๊
กูกลัวมึงข่มขืนกูไอ้เหี้ย
ย ไม่มีหรอกบ้าบอกกูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางกูจะทำอะไรรุนแรงแบบนั้นได้ยังไง
โอ้โหเดี๋ยวกูวางสายแต่กูเล่าตอนมึงโยนมีดใส่กูให้ฟัง
อุ๊ย
<laughs>
ให้กูเป็นคนดีบ้างทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเอาแล้ว
โอเค โอเคจะไม่บอกว่ามึงโรคจิตแค่ไหนโอเคไหม
ไม่ได้
<laughs> โอเคแค่นี้แหละ
โอเคค่ะ
โอเคคิดถึงนะ
คิดถึงค่ะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมั่ว
พอไม่ต้องทำไม่ต้องทำ นี่แหละ
อืม
<sighs> มันปากซิ่งอะไอ้เหี้ยกูกลับมาโทรไปแล้วแบบแบบซมอยู่ในโรงพยาบาลอะนึกภาพไหมแบบกำลังซมโควิดเลยหายแล้วว้าวจ้า ปากซิ่งไอ้เหี้ยโอเคประมาณนี้แหละนะการโทรหาแฟนเก่าก็คือที่ผมโทรแต่คนเนี้ยเพราะกูโทรหาคนอื่นไม่ได้เข้าใจไหมว่าแฟนเก่าอ่ะมันไม่ได้แบบเลิกกันด้วยดีทุกคนน่ะ
อ่า
มันไม่ได้เลิกกันแล้วคุยกันได้ทุกคนน่ะเข้าใจเออก็คนนี้มันอีเหี้ยนี่ก็เสือกปากซิ่งไม่หยุดชอบปากดี
สรุปแล้วโควิดมีนิดเดียว
เออโควิดนิดเดียวที่เหลือแม่ง คุยมั่วซั่วหมดว่ากูเลวว่ากูเหี้ยยังไงว่าไปโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละการโทรหาแฟนเก่าเนาะถ้าแบบว่ากดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งล้านไลค์ ผมจะโทรหาแฟนเก่าให้ครบทุกคน
โอ้โห
กูรู้มันไม่ถึงไงเออ
ถ้าถึงมาทำไง
ถ้าถึงมากูโทรแน่ แต่อันนี้ก็โทรได้อยู่คนเดียวนี่แหละเพราะมันยังคุยได้อยู่คนเดียวแค่นั้นเองนะครับผมก็ฝากถึงคู่รักหลายๆคู่เนาะว่าคนเราถ้าเวลาเลิกกันนะมันไม่จำเป็นต้องแบบเลิกกันแล้วเกลียดกันไปเลยเนาะ แต่มันก็มันก็เป็นสถานการณ์ที่บังคับไม่ได้อะบางทีมันเลิกกันมันก็เลิกไม่ได้ดีหรอกจะให้มาคุยกันได้ทุกคนมันก็ไม่ใช่แต่ว่าถ้าลองทุกคนลองจูนเข้าหากันโดยที่รู้แค่ว่าเออเราเลิกกันนะเรายกเลิกสถานะนี้นะแต่ว่าเราก็ยังสามารถคุยกันได้เหมือนเดิมก็มันก็จะดีแต่ว่าไม่ได้พูดว่าคนที่แบบคุยกันไม่ได้แย่นะแค่มันมันจะดีขึ้นเฉยๆมันก็จะรู้สึกว่าเออมีคนที่รู้ใจเราคนหนึ่งที่ไม่ใช่แฟนแล้วกันเอออะไรอย่างนี้ว่าไป ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องขงจื๊อนะครับผมมีเสื้อเทพเจ้าที่ขงจื๊อโตมีไฟแช็กมีแก้วเยตินะครับผมที่ขงจื๊อโตโอเคครับผมฝากถึงคนที่ประสบภัยในประเทศนี้ทุกคนเนาะเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับผมใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ฝากให้ดูแลตัวเองนะครับผมใครที่เป็นแล้วก็ขอให้หายเร็วๆนะครับผมขอให้พ้นภัยนี้ไปได้ด้วยดีด้วยกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันขอให้ผ่านยุคสมัยที่เลวร้ายแบบนี้ เอ่อที่มี แบบนี้นะครับผมก็ให้ผ่านไปได้ด้วยกันนะครับผมตอนนี้คนจีนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ทาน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 
ไม่เป็นเพลงเจมส์บอนด์วะเหี้ย
เอาละไม่ใช่เพลงไม่ใช่เพลงข่าวอ่ะ
ไม่ใช่ เพลงเจมส์บอนด์เองเนี่ย
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิดประ